เรื่องตอบปัญหาธรรมคณะครูอาจารย์ใหญ่ปี 39 ตอนที่หนึ่ง โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย
เขาอำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ เขาจะบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมพระพุทธศาสนา และท่านสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในศีลในธรรมทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้วันพระวันธรรมสวนะในวันนี้ <laughs> ได้เวียนมาบรรจบครบรอบครั้งหนึ่งเร็วเหลือเกิน ทางจันทรคติเดินทางมาได้ครึ่งปีแล้วนะเข้าเดือนหก แต่ <coughs> ปีนี้มันเป็นอธิกมาสแปดสองหนทำอะไรอะไรก็ไม่ทัน สารธรรมิกถาในวันพระในวันนี้อาตมาภาพมีความรู้สึกค้างคาใจ บางสิ่งบางอย่างอยู่คือเป็นหนี้เป็นหนี้ค้างคาใจเกี่ยวกับปัญหา ของคณะครูบาอาจารย์ครูใหญ่อาจารย์ใหญ่ผู้อำนวยการผู้บริหารโรงเรียนต่างๆของอำเภอพรรณานิคมที่ได้เข้าไปรับการอบรม คุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการครู โดยทางสปอพรรณานิคมอาจารย์พิชิตบานตำบลเป็นหัวหน้าเข้าไปอบรมที่นิเพทพราราม วันที่แปดถึงสิบเอ็ดเดือนเมษายนที่ผ่านมาสามวันสามคืนเราได้อบรมกันถึงคุณธรรมครุฐานิยธรรมกัลยาณมิตรธรรมคุณธรรมของครูแล้วก็หลักธรรมอันเปรียบเสมือนรุ่งอรุณแห่งชีวิตที่ดีที่งามอันก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแห่งคุณธรรมและจริยธรรมถ้าเรียกว่าแสงเงินแสงทองแห่งชีวิตชีวิตเดียวชีวิตครูชีวิต คณะชีวิตหมู่ชีวิตครูชีวิตนักศึกษาชีวิตใครก็ตามเจ็ดประการเราก็ได้พูดกันจนครบรอบครอบคลุมสุดท้ายทางวิชาการแล้วเราก็ได้ตอกย้ำทางจรณะคือทางวิชาและจรณะสามวันสามคืนอบรมสมาธิภาวนากันตื่นตีหนึ่งตีสองแบ่งเป็นสองชั่วโมงนั่งสมาธิสองชั่วโมงฟังธรรมจนมาถึงการอบรม ภายนอกสู่ภายในภาวิต กายภาวิตศีลอบรมภายในออกสู่ภายนอกภาวิตจิตภาวิตปัญญาครบรอบครอบคลุมกลายเป็นศีลสมาธิปัญญาขยายเป็นอริยมรรคมีองค์แปดวาระสุดท้ายสรุปเรื่องราวคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาพุทธศาสนามุ่งหมายที่จะอธิบายครบรอบครอบคลุมถึงเรื่องราวทั้งหมดแห่งชีวิต ว่าชีวิตนี้คืออะไรชีวิตนี้เป็นอย่างไรชีวิตควรจะเป็นอย่างไรและชีวิตนี้จะจัดการกับมันอย่างไร สรุปลงที่โสตปฏิยังคะธรรมว่าชีวิตนี้จะต้องจัดการกับมันด้วยมันสมองและมือสองข้างรับผิดชอบเผชิญหน้ากับชีวิตและความจริงมนุษย์จะต้องจัดการกับชีวิตของตนเองด้วยมือของตนเอง โดยไม่หวังพึ่งสิ่งภายนอกเครื่องรางของขลังนั่งทางในไสยศาสตร์เสกเป่าอิทธิปาฏิหาริย์ดลบันดาลใดๆซึ่งเป็นเรื่องความอ่อนแอทางจริยธรรม จึงปลุกเรากันเข้าถึงโสตปฏิยังคะองคุณแห่งผู้เข้าถึงโสดาบันกลายเป็นอัสสาสปตตาถึงความเบาใจในวัฏสงสารเป็นเวสารชปตาแก้วกล้าในการดำรงชีวิตเชื่อมั่นในกรรมจึงเว้นกรรมชั่วกระทำกรรมดีเกิดความแกล้วกล้าจนไม่สามารถที่จะ ยึดถือสิ่งภายนอกเอามาเป็นที่พึ่งได้นอกจากหลักธรรมพฤติกรรมของตนเอง ก็เสมือนจูงกันจากป่าดงพงทึบแห่งวัฏสงสารสู่เส้นทางแห่งอริยะ ยยธรรมจากป่าดงพงไพรสู่เส้นทางสายใหญ่ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะลืมเลือนอวินิปาตธรรมโมไม่มีทางที่จะตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโน <coughs> ที่จะบรรลุธรรมในเบื้องหน้า แล้วเราก็จบลง ทีนี้ปัญหาถามมาเนี่ยค้างคาใจมากมายก่ายกองเยอะแยะไปหมดเลยอาตมาก็เลยต้องค้างไว้เพราะว่าเวลามันหมดวันนี้เขาถือโอกาสตอบปัญหานี้ย้อนหลังปัญหาแรกที่ถาม รู้สึกจะมาจาก ครูบาอาจารย์ฝ่ายสุภาพสตรี การนมัสการพระอาจารย์การปฏิบัติธรรม ควรทำต่อเนื่องใช่ไหม <laughs> แน่นอนว่าการปฏิบัติธรรมนั้นจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง ถูกแล้วต้องทำต่อเนื่องนะ เพราะว่า ถ้าปฏิบัติ บ้างหยุดบ้างผลที่ เกิดทางจิตมันก็จะแตกต่างกันไป ก็คือว่ามันจะต้องลุ่มลุ่มดอนดอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะไม่ดอนดอนมันจะลุ่มลุ่ม <laughs> เพราะว่าตามธรรมดาและจิตใจของพวกเรา คนธรรมดาปุถุชนนั้น จำไหลไปตามอำนาจ ของสัญชาตญาณที่สั่งสมมาเกิดเป็นความเคยชินของราคะโทสะโมหะก็จะกระทำพฤติกรรมต่างๆทางจิตทางวาจาทางกาย ก็จะไปตามกระแส เรียกว่าอนุโสตคามี ลอยไปตามกระแสของกิเลสตัณหาของสัญชาตญาณของ instincts of life การปฏิบัติธรรมปฏิปฏิก็แปลว่าตีกลับทวนกระแสนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่อะไร เพราะนั้นเมื่อเราปฏิบัติไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆทวนกระแสของราคะโทสะโมหะของสัญชาตญาณนี้ ค่อยสูงขึ้นสูงขึ้น เรียกว่าปฏิโสตคามี เมื่อทวนสูงขึ้นจนไปถึงจุดหนึ่ง จุดที่สบายสบายโดยไม่ต้องทวน เรียกว่าทิตัตโตเป็นผู้ตั้งมั่นแล้วนั่นแหละ จึงปลอดภัยจึงมั่นใจบางทีจิตใจของเรานี่สูงส่งเลิศลอยเหมือนกับจะหลุดจะพ้นอยู่เหนือความขัดแย้งอยู่เหนือปัญหาทั้งปวง แต่ไม่นานนักไปกระทบกระทั่งสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจบางสิ่งบางอย่างก็ตีกลับลงมา เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆมีสติอยู่ทุกลมหายใจ ถ้าปฏิบัติบ้างหยุดบ้างมันจะไหลลงไปทางต่ำเหมือนกับน้ำที่มันจะต้องไหลลงไปข้างล่าง ไม่ไหลขึ้นสู่ที่สูงสู่ยอดเขา ชั้นใดจิตใจก็ชั้นนั้น เพราะนั้นต้องไปเรื่อยๆมีสติอยู่ทุกลมหายใจมีสติรู้อยู่ทุกพฤติกรรมของจิต ก็เป็นสิ่งที่ควรจะ ภาคเพียรพยายาม ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีนึกขยันขึ้นมาก็จะกัดเคี้ยวกัดฟันตัดเป็นตัดตายจะเอาเป็นเอาตายให้ได้จะต้องบรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์จะต้อง เข้าถึงอัปปนาสมาธิมีฌานมีอภิญญาให้ได้ก็กัดเคี้ยวกัดฟันใส่ เมื่อไม่ได้ดังใจวัน ก็ร้ายยามซวยเลิกท้อแท้ใจ ทอดทิ้ง พุทธธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่เป็นนิยานิกธรรมหรอกเราทำมาเกือบตายไม่เห็นมันได้ประโยชน์อะไรเลิกเนี่ย มันก็ล้มเหลว มันก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้จะต้องรดน้ำจะต้องพรวนดินจะต้องกำจัดวัชพืชจะต้องใส่ปุ๋ยให้พอเหมาะพอดีอยู่สม่ำเสมอ ไม่ใช่วันดีคืนดีก็หาบน้ำอยู่ทั้งวันรดอยู่ทั้งวันมันก็ไม่ได้เจริญเกินกว่าเหตุปัจจัยของมัน เนื่องจากจะให้งามมามากๆก็หาปุ๋ยไปใส่ใส่มากตายซ้ำตายเพราะปุ๋ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ใส่ให้มันงามตั้งใจจะใส่มันงามแต่มันตาย ฉันใดก็ฉันนั้นต้องพอเหมาะพอดีสมตา มัตตาพอเหมาะพอดีมัชฌิมา พอดีกลางๆนั่นแหละเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมปฏิบัติต่อเนื่อง มีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้าใจออกอยู่อย่างนั้นแหละรู้เท่าทันพฤติกรรมแห่งจิตอยู่เช่นนั้นไม่ต้องไปหวังว่ามันจะเป็นอะไรจะประเสริฐเลิศเลิศอย่างไรหวังอย่างเดียวคือจะรู้จักตนเองพฤติกรรมของจิตใจตนเองอยู่ตลอดถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าไปเรื่อยๆพระพุทธเจ้าว่ามีความเพียรอยู่ทุกเมื่อ บุคคลเราใดเป็นผู้มีสติมีความเพียรมีสติอยู่ทุกเมื่อรู้จักการเกิดขึ้นของความคิดวิตกที่ไปทางกามทาง เบียดเบียนทางพยาบาทรู้แล้วทำให้มันละเสียบรรเทาเสียปชหติวิโนเทติวินาเสติอนภาวังคเมติทำให้มันละเสียบรรเทาเสียจางคายเสียพินาศเสียถึงซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ซึ่งอารมณ์เหล่านั้นเอวังภูโตอลัทธวิริโย เรากล่าวว่าบุคคลเช่นนั้นแหละเป็นผู้ปรารภความเพียรสตตังสมิตังอรัตถวิริยังติวุจติเป็นผู้มีความเพียรอยู่ทุกเมื่อโดยเข้าใจอย่างนี้นะเอาผ่านไปข้อที่หนึ่งข้อที่สองการบริจาคร่างกายมีผลดีผลเสียอย่างไร มีอานิสงส์ผลบุญอย่างไรควรทำหรือไม่ ขออนุโมทนาในคำถามเช่นนี้คนทุกวันนี้บางพวกบางคนก็บริจาคร่างกายให้แก่โรงพยาบาลให้แก่แพทย์แก่หมอแล้วก็มักจะมาถามอยู่บ่อยๆ คนที่ยังไม่ถามก็คงจะมีปัญหาประเภทนี้ รอคอยอยู่ก็จะเป็นได้การบริจาคร่างกายมีผลดีผลเสียอย่างไรมีผลดีถ้ามีผู้ต้องการ มีผู้ต้องการมีโรงพยาบาลเขาต้องการมีแพทย์มีหมอเขาต้องการเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์การสอนกายวิภาควิทยาสรีรวิทยาแก่นักเรียนนักศึกษาวิชาแพทย์ มีอานิสงส์ผลบุญอย่างไรอานิสงส์แปลว่าประโยชน์ ผลที่หลั่งไหลออกจากประโยชน์นั่นแหละคือผลบุญ จะมีคำว่ามหพลามหานิสังสาอานิสงส์ใหญ่ผลใหญ่ อานิสงส์แปลว่าประโยชน์ benefit ที่ภาษาฝรั่งเขาว่า benefit นะเพราะนั้นถ้าสิ่งที่เราให้มันมีประโยชน์แก่เขาแก่สังคมแก่บ้านแก่เมืองมันก็มีผลคือบุญออกมาควรทำหรือไม่ก็ควรทำอย่างยิ่งแต่ถ้าเขาไม่ปรารถนาถ้าเขาไม่ต้องการก็ไม่ควรทำไม่มีประโยชน์ไม่มีผล ขอให้เข้าใจอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ต้องการอยู่มันก็มีประโยชน์มันก็มีผลร่างกายนี้ยังไงยังไงตายแล้วก็จะต้องทิ้งไม่มีประโยชน์อะไรเอาไปเผาทิ้งหากจิตใจไม่ได้ถูกเผาไปด้วยมันก็จะ เดินทางต่อไปไปสู่ปฏิสนธิปฏิก็แปลว่าอีกสนธิแปลว่าต่อก็ไปต่ออีกไปต่อเขาอีกเป็นวิญญาณที่ต่อเขาอีก แต่วิญญาณนั้นเนี่ยเปรียบเสมือน เจ้าของบ้านร่างกายเปรียบเสมือนบ้านเมื่อร่างกายนี้ เจ้าของเขาออกไปแล้วบ้านก็เป็นบ้านร้าง บ้านร้างแล้วทำยังไงเขาก็ไปเผาทิ้งทีนี้มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเจ้าของเขาก็ทิ้งแล้วนะ จะมามัวอะไรอาวรณ์จะขอได้ไหมจะเอาไปทำประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งมันก็พอมีอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่า recycle sublimate หาเอาแต่ส่วนที่เป็นประโยชน์ส่วนที่มันทิ้งนั้นเอาคืนมาใช้ให้เป็นประโยชน์เท่าที่จะเป็นประโยชน์ได้ให้มีประโยชน์อปมัตโตอุโภอเทอธิคันห้าหิพันติโตเยทิฏฐาสปรายิโกอัฏฐาพิสมัญญาทีโรบันติโตติปวุจติ บุคคลผู้ไม่ประมาทผู้เป็นบัณฑิตไม่ประมาทยอมถือเอาประโยชน์ทั้งสองประโยชน์ในชาตินี้ประโยชน์ในเวลาถัดไปประโยชน์ของชีวิตที่ยังเป็นๆอยู่และประโยชน์หลังจากตายแล้ว บุคคลนั้นชื่อว่าบัณฑิตฟังให้ดีตายแล้วแทนที่จะไม่มีประโยชน์แต่ยังสามารถทำให้เป็นประโยชน์ได้จึงว่าเยทิฏฐาเดี๋ยวนี้แหละสัมปรายิโกเบื้องหน้าอีกอัฏฐาสธรรมัญญาทีโรบัณฑิโตทิปวุจติสามารถถือเอาประโยชน์เดี๋ยวนี้ด้วยหลังจากเดี๋ยวนี้ก็ยังมีประโยชน์แทนที่จะทิ้งเปล่าๆบุคคลเช่นนั้นแหละชื่อว่าบัณฑิตเพราะเหตุนั้นในเมื่อเขายังต้องการยังมีประโยชน์อยู่ก็มีผลมีประโยชน์ก็ควรทำปัญหานี้ก็จบไป ต่อมาเจ้าใหม่ <laughs> เจ้านี้ถามทำไมรู้ครูบาอาจารย์โรงเรียนไหนไม่ได้บอกเขียนมาเป็นปึกๆด้วยความรีบร้อนศีลคือข้อห้ามมิให้กระทำศีลห้าข้อที่หนึ่งผู้ละเมิดแล้วเพื่อยังชีพตัวเองและสังคมเรื่องบาปบุญ ของการกระทำจะเป็นเช่นไร และควร จะรักษาอย่างไรศีลข้อนี้จึงจะสมบูรณ์ได้ <laughs> ขออนุโมทนา ข้อห้ามไม่ให้กระทำนั้นก็หมายความว่ามันมีโทษอยู่ในตัวถ้าทำไปแล้วไม่มีใครมาลงโทษแต่โทษของมันจะกลับคืนเพราะนั้น ศีลข้อที่หนึ่งก็คือการฆ่า เว้นจากการฆ่าผู้ละเมิดแล้วเพื่อยังชีพตัวเองและสังคมเรื่องบาปบุญการกระทำจะเป็นเช่นไรจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าของเราไม่ได้ตั้งหรอกศีลห้าเนี่ยไม่ได้บัญญัติเขาบัญญัติมาก่อนแล้วถ้าท่านเปิดพระไตรปิฎกอคัญญสูทีคณิกาปฏิกวรรคเล่มที่สิบเอ็ดท่านหาได้ง่ายเขาถือว่าเป็นระบบเป็นศีลของสังคมสังคมถ้าอยู่ด้วยกันต่างคนต่างละเมิดต่อชีวิตซึ่งกันและกันมันก็จะวุ่นวายครั้งแรกก็ฆ่าสัตว์ได้ต่อมาการฆ่าบ่อยๆการเบียดเบียนบ่อยๆก็จะกลายเป็นความเคยชินจิตใจก็จะหยาบกระด้างเกินกว่าที่จะเห็นคุณค่าของชีวิตของคนอื่นต่อไปมันจะฆ่ากันได้ลูกเต้าจะฆ่าพ่อฆ่าแม่พ่อแม่จะฆ่าลูกเต้าได้สบายๆเพราะนั้นศีลข้อนี้ จึงมีความสำคัญเอามากๆชีวิตทุกชีวิตรักตัวกลัวตายเบื่อหน่ายต่อความทุกข์ปรารถนาต่อความสุขด้วยกันเช่นนั้นไม่ว่าชีวิตเขาชีวิตเราเมื่อเราทำบ่อยๆเราพลากชีวิตบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นความคุ้นเคยจิตใจก็จะยิ่งหยาบกระด้างคำว่าบาปว่าบุญก็คือคุณภาพของจิตการที่เราจะทำอะไรทางกายหรือจะพูดออกมามันเริ่มที่จิตก่อนเมื่อจิตหยาบคายกระด้างแล้วพูดกระทำในสิ่งที่เป็นภัยเป็นโทษแม้ก็ตัวเองก็ยังไม่สามารถมองเห็นโทษมันอยู่จิตนี้จะหยาบไปเรื่อยเมื่อเป็นเช่นนั้นบาปบุญก็คือคุณลักษณะของจิตตายไปก็จะนำติดตัวต่อไปผู้ฆ่าย่อมได้รับฆ่าตอบผู้ด่าย่อมได้รับด่าตอบ ท่านทั้งหลายจะต้องคิดดูให้ได้อย่างนี้เพราะนั้นเป็นไปได้ที่เราฆ่าบ่อยๆยังชีพบ่อยๆจิตใจก็แข็งกระด้างแล้วก็จะ ซึมซาบอาบรสสู่จิตสู่ใจซึ่งบาปคือความชั่วความสมองความกระด้างแห่งจิตถ้าจิตเราสงบระงับละเอียดเท่าไหร่เราก็ยิ่งเห็นคุณอันละเอียดเห็นโทษอันละเอียดคุณแห่งความดีโทษแห่งความชั่วเช่นเดียวกับเราเดินไปในถนน พื้นลูกรังเราเห็นไม่มีตมมีโคลนทางมันเรียบแต่เราไม่สามารถมองเห็นลงไปว่าฝุ่นเต็มไปหมดในนั้นเพราะว่ามันหยาบแต่พอขึ้นทางลาดยางพอมีฝุ่นแดงๆติดทางลาดยางเราก็สามารถมองเห็นก็ทางลาดยางนั้นมันละเอียดกว่าทางลูกรัง เช่นนี้ยิ่งไปกว่านั้นเรือนชานบ้านช่องของเราที่เราขัดให้มันสะอาดแล้วมันมีฝุ่นมีอะไรมาจับเราก็เห็นเข้าไปอีกเห็นความสกปรกชัดเข้าไปอีกเพราะมันละเอียดกว่าพื้นถนนทีนี้แว่นตาที่เราใส่อยู่เนี่ยมันละเอียดเข้าไปยิ่งกว่าอะไรอีกฝุ่นละอองธุลีที่ละเอียดยิ่งอยู่ในแว่นตานี้เราก็เห็นจิตใจยิ่งละเอียดก็ยิ่งเห็นโทษยิ่งละเอียดก็ยิ่งเห็นคุณคุณอันละเอียดโทษอันละเอียดเห็นไปทั้งนั้นเพราะนั้นเมื่อเราเว้นจากการฆ่าบ่อยๆจิตใจเราสงบระงับลงไปเรื่อยๆเราจะเห็นคุณเห็นโทษบางคนถึงกับไม่กล้าที่จะกินเนื้อสัตว์เลยไม่กล้าที่จะกิน เนื้อกินชีวิตผู้อื่นเลยเลยไปกินผักกินหญ้ากินจงกินเจกินมังสวิรัติไปพอจิตใจเริ่มละเอียดลงก็เห็นตรงนี้แต่เห็นตรงนี้แต่ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ก็เลยรับผิดชอบจนเกินไปในที่สุดก็เลยว่าเห็นอะไรมันก็จะบาปไปหมดก็เศร้ามองอีกแบบใหม่ <laughs> ก็เลยเกิดเป็นอนุปาทินุปาทานิยาธรรมมาไม่ยึดมั่นแต่ยึดมั่นลึกเข้าไปอีกเพราะนั้นถ้าเราทำสิ่งใดมากๆเข้าก็สั่งสมในจิตในใจการฆ่าบ่อยๆเข้าเบียดเบียนเข้าจิตใจก็จะชินจะเคยกับบาปจะกระด้างหยาบคายเข้าไปอีกและแต่ถ้าเราทุกๆคนเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยสังคมก็จะเต็มไปด้วยการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพราะนั้นจึงมาเป็นข้อห้ามข้อที่หนึ่งเลยทีนี้บอกว่าแล้วควรจะวางใจอย่างไรควรจะประพฤติอย่างไรที่จะรักษาศีลข้อนี้ได้อันนี้อย่าลืมว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสติปัญญานะสอนคนผู้มีปัญญานะไม่ใช่ว่าจะ สอนคนที่โง่จนเกินไปจะต้องมีปัญญารักษาศีลก็จำจะต้องใช้ปัญญาเช่นเดียวกับการเจริญสมาธิก็ยิ่งจะต้องใช้ปัญญามากยิ่งกว่าศีลเข้าไปอีกปัญญาชีวิงชีวิตมหุเสโถ การดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญาเป็นชีวิตอันประเสริฐขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจอย่างนี้ ชีวิตอันประเสริฐขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจอย่างนี้ ทุกวันนี้เรานุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ เราก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปทอหูกจะต้องไปปั่นด้ายไปทำผ้าขึ้นมาเองตรงกันข้ามเรากับทอหูกไม่เป็นปั่นด้ายไม่เป็นด้วยซ้ำแต่เราก็มีเสื้อผ้าใส่ เรามีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่เรามีรถเราก็ไม่ได้ทำรถเป็นเองเราไม่ได้สร้างบ้านเป็นเองแม้แต่จะก่ออิฐฉาบปูนเราก็ทำไม่เป็นแต่เราก็มีบ้านหลังใหญ่ๆจะกล่าวไปใหญ่ถึงรถยนต์ที่ขี่ไปในถนนเราไม่สามารถที่จะทำเอาเองได้แต่ทำไมเราต้องมีสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มาจากการแลกเปลี่ยนเอาเงินไปซื้อเอาเมื่อไม่มีทางแลกมันก็มีเมื่อไม่มีทางเลือกมันก็มีทางแลกเพราะนั้นสิ่งที่เราใช้สอยอยู่รอบด้านทุกวันนี้ไม่ใช่เราทำเองได้เราก็ซื้อเอาแลกเอาเพราะนั้นเรื่องอาหารทำไมจะแลกไม่ได้เมื่อไม่มีทางเลือกก็ทางแลกพอจะเข้าใจไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีที่จะให้แลกหมายความว่าเขาฆ่ากัน สัตว์สาวาสิ่งเขาเลิกฆ่ากันหมดก็ไม่ต้องแลกทีนี้เราก็มีทางเลือกถ้าไม่มีทางแลกก็มีทางเลือกเลือกอะไรก็เลือกกินเจกินมังสวิรัติมันไปมันก็จบเท่านั้น <laughs> ขออนุโมทนาในคำถามเมื่อไม่มีทางเลือกเราก็มีทางแลกเมื่อไม่มีทางแลกเราก็มีทางเลือกมันก็อยู่เพียงเท่านี้จบกันนะ <laughs> ต่อมาปัญหาท่านที่สาม ทำไมผีจึงปรากฏและจะทำร้ายมนุษย์เฉพาะตอนที่มีการลากไม้ในป่าหรือในถ้ำนั้นๆแสดงว่าท่านผู้ถามนี่เคยประสบพบผ่านมาเองและก็เคยไปลากไม้เคยไปตัดไม้ทำลายป่าในป่าในถ้ำมาแล้วละมั้ง <laughs> ความจริงนั้นต้นไม้ทุกต้น สถานที่ป่าเขาลำเนาไพรไม่ใช่เป็นเพียง ป่าธรรมชาติธรรมดามันเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสรรพสัตว์และนอกจากนั้นยังมีสิ่งที่เราโดยเฉพาะพวกเทวดาเหล่าลุกขภูมิมาทั้งหลายที่เราได้ยินพระท่านสวดตลุวนะคหเนเคหวัทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชระทละวิสเมยขคันธปนาคาติทันตาที่เราได้ยิน นั้นหมายความว่าในต้นไม้ต้นหนึ่งมีวิมีวิมานของเหล่าลุกขเทพในถ้ำในภูในผาของเหล่าภุมมเทพเทวดาเหล่านี้มีชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มีภพอยู่ใกล้ๆชั้นจาตุมมหาราชเทวดาเหล่านี้อยู่กันเป็นชั้นเป็นระดับระดับชั้นต่ำชั้นสูงเมืองคนบ้านนอกคนในเมืองคนในกรุงเทพ ตั้งแต่กระท่อมย่อมย่านของมนุษย์คนหนึ่งไปจนถึงปราสาทราชวังของพระราชาไปจนถึง ตึกสูงเสียดฟ้านับเป็นสามสิบสี่สิบห้าสิบร้อยชั้นที่มนุษย์สร้างนั่นแหละมนุษย์เหมือนกันก็ยังแตกต่างกันถึงขนาดนั้นด้วยปุญญาบารมีด้วยความรู้ความสามารถเทวดาก็เช่นเดียวกันมีความแตกต่างกันในเทวานุภาพเทวดาระดับชั้นต่ำๆอยู่ตามติณชาติพฤกษชาติตามยอดหญ้าตามต้นไม้ตามภูเขาสละทละวิสเมในน้ำบนบกในที่ไม่เสมอกัน แต่บุคคลแต่เทวดาเหล่านี้เป็นอธิสมานกายพวกเรามองไม่เห็นพระพุทธเจ้าท่านจึงห้ามไม่ให้พระตัดต้นไม้ทำลายป่าด้วยมีเรื่องเราไว้ในพระธรรมบทว่าพระไปตัดต้นไม้แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกมาขอร้องว่าท่านจะได้ตัดได้โค่นเลยนั่นเป็นบ้านของฉันฉันจะไม่มีที่อยู่ขอร้องเถอะพวกเทวดาจริงๆแล้วเขาคือเทวดาลุกขเทวาแต่พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ไม่สามารถจะมองเห็นอธิสมานกายของเขาเมื่อเขาจำแลงแปลงร่างเป็นคนธรรมดามาก็เข้าใจว่าเขาเป็นบ้าวิปลาสบ้านของคุณยังไงจะไปอยู่บนยอดไม้ไพรพฤกษ์โน่นทำไมไม่อยู่ตามพื้นแผ่นดินเหมือนชาวบ้านอย่ามาโกหกคุณวิปลาสไปแล้วป้ายออกไปฉันจะเอาไปทำเสนาสนะจะไปทำกุฏิวิหารก็ตัดต่อเชนี้เทวดาหนุ่มๆก็เป็นคนนี่แหละมายืนอยู่ใกล้ๆคล้ายๆจะห้ามขอร้องเอาไว้ ยืนอยู่ก็ไม่ยอมก็เลยเดินมาขวางท่านก็เลยเงื้อขวานขึ้นฟันฉับลงไปยั้งไม่อยู่ก็เลยไปตัดแขนให้ขาด เสร็จแล้วนางเทพธิดาผู้เป็นแม่ก็วิ่งมาจะประหารพระ แต่พระท่านมองไม่เห็นแล้วทีนี้เป็นอธิสมานกายเพราะเสียใจที่ลูกถูกฟันพอเงื้อมือขึ้นจะประหารด้วยเทวานุภาพความจริงนั้นเทวดาเหล่านี้มีอานุภาพมากกว่ามนุษย์เพียงแต่ดีดหัวป๊อกเดียวก็ตายไปแล้ว ยั้งมือไว้ กลัวจะบาปกลัวจะตกนรกก็เลยร้องห่มร้องไห้ไปเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วก็ขอร้องวิงวอนให้บอกสอนภิกษุนี่เป็นที่มาห้ามไม่ให้พระภิกษุตัดต้นไม้พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสห้ามเพราะว่าพวกเทวดาเหล่านี้อยู่ตามต้นไม้อยู่ตามภูมิสถานเราไม่เห็นเขาเราไปตัดยิ่งต้นไม้ใหญ่ๆก็ยิ่งมีอวิมานแห่งเหล่าเทวาต้นไม้ที่มีใบดกหนาที่มีกิ่งก้านสาขากว้างใหญ่ร่มเงาอันเยือกเย็นนั้นแหละยิ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพิมานมากของเรา ลูกขเทวา แต่ลูกขเทวาภูมิเทวาเทวดาเหล่านี้จะได้รับการแนะนำพร่ำสอนตอกย้ำพร่ำวอนอยู่บ่อยๆในวันพระเวลาไปประชุมกันที่เทวสภาเทวดาหัวหน้าจะประกาศตักเตือนว่าพวกท่านที่อยู่ต้นไม้จงรักษาลุกขธรรมพวกท่านที่อยู่ในในภูมิสถานเถื่อนถ้ำจงรักษาภูมิธรรม ลุกขธรรมคือธรรมของเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้เมื่อใดมีผู้คนเขามาตัดต้นโค่นรากถึงถอนตัดก้านรานกิ่งแม้จะโกรธจะเคืองท่านก็จะได้ทำอะไรเขาจงอพยพโยกย้ายหนีเพราะเขามองไม่เห็นเราเขาไม่มีตาทิพย์ที่จะเห็นอธิสมานกายเขาไม่มีหูทิพย์ที่จะได้ยินเสียงอ้อนวอนจากเสียงทิพย์ของพวกเราเขาจึงตัด ถ้าเทวดาเราใดอดรนทนไม่ได้ไปประหัตประหารไปทำให้มนุษย์เจ็บไข้ได้ป่วยตนเองก็จะ ได้รับโทษเจ็บไข้ได้ป่วยเศร้าหมองวิวานเทวาก็จะร้อนรนกระวนกระวาย แต่ถ้าไปทำให้เขาตายตนเองก็จะตกนรกไม่คุ้มกัน เทวดากลัวมนุษย์ที่อยู่ตามต้นไม้เนี่ย ที่อยู่ตามต้นไม้ตามภูมิสถานทั้งหลายเขากลัวมนุษย์ถ้ามนุษย์ถือ เลื่อยถือขวานยิ่งปัจจุบันนี้มันใช้เลื่อยเครื่องยนต์ก็ยิ่งกว่ากลัวมากกลัวอันหนึ่งก็กลัวจะไปทำลาย วิมานของเขาบ้านของเขา กลัวอันดับที่สองก็กลัวว่าจะทนไม่ได้เมื่อมนุษย์ทำลายจะจัดกลัวจะทนไม่ได้กลัวจะลุอำนาจแก่ความโกรธและจะไปทำลายมนุษย์ให้มนุษย์ล้มตาย แล้วกลัวประการสามผลกรรมจะตามมาตนเองจะต้องตกนรกถ้าทำให้มนุษย์ตายเพราะเหตุนั้นเทวดาจึงกลัวเราทนไม่ไหวจริงๆจึงทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยจึงทำให้ตายด้วยประการนี้แหละถ้ามนุษย์ไม่มีศีลมีธรรมก็ไปตัดไม้ทำลายป่าไปตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ไปทำลายเบียดเบียนเทวดาจนเทวดาเดือดร้อน เขาทนไม่ได้เขาก็ทำลายมนุษย์จนมนุษย์ล้มตายไปแล้วเขาเองก็ต้องไปตกนรกเดือดร้อนด้วยกันทั้งคู่มันเดือดร้อนด้วยกันทั้งคู่เลยทีนี้จะทำอย่างไรทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาเพราะขาดศีลขาดธรรมพระพุทธเจ้าของเราพระองค์จึงทรงตรัสว่าเมื่อใดธรรมของพระองค์ยังอยู่สุขโตวาภิกขเวโลเกติธมโนสุขตะวินโยทิตัสสะพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะเทวามนุสสานังเมื่อใดพระสุคตระเบียบวินัยของพระสุคตยังมีอยู่ในโลกนี้เพียงใด เมื่อนั้นก็ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอยู่เพียงนั้นมนุษย์มีศีลมีธรรมไม่เบียดเบียนเทวดาเทวดาอยู่ในศีลในธรรมก็ไม่เบียดเบียนมนุษย์โลกนี้ก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะอำนาจแห่งศีลแห่งธรรม เพราะนั้นทำไมผีจึงปรากฏและจะทำร้ายมนุษย์เฉพาะตอนที่มีการลากไม้ในป่าหรือถ้ำนั้นๆจริงๆแล้วไม่ใช่ผีจะเป็นพวกลุกขเทวาที่ทนไม่ได้ที่เขาขาดศีลขาดธรรมเขายอมเสี่ยงไปตกนรกเพราะทำร้ายมนุษย์ปัญหานี้ก็ผ่านไปเพราะนั้นเบื้องหลังปัญหานี้อยากจะบอกว่าต่อไปนี้ช่วยกันปลูกป่านะมีเทวดาทั้งหลายนี่แหละไปถามพระพุทธเจ้าไม่เชื่อลองไปเปิดพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายสคาทวักวนโรปาสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกหน้าที่สี่สิบหกซึ่งมี คำถามของเทวดาว่า มนุษย์ในโลกนี้เขาจะทำบุญอย่างไร ทำกุศลเช่นไรจึงจะชื่อว่าเป็นผู้ มีบุญได้บุญอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันกลางคืนจึงจะชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลตั้งมั่นในธรรมและจะต้องไปสวรรค์อย่างไม่ต้องสงสัย